ถ่ายยังที่รักเนี่ยของเต็มเลย เก็บของที่รักถ่ายได้แล้วเนี่ยเอาของมาเตรียมพร้อมไม่งั้นจะเก็บแล้วนะมองอยู่ถ่ายได้แล้วเล่นเกมเล่นเกมจะถ่ายไหมพิมจะไปทำอย่างอื่น
อืม
Noise cancelling.
Wonderful morning. Never mind, she declined to the first date. It was only on my birthday. Never mind all the lines on the highway. Give me time to reflect a bit, 'cause I'm just having a good day. Having a good
นี่คือหูฟังที่ตัดเสียงรบกวนที่ดีที่สุดในตอนนี้
เย้ ของฉัน
เออ ตอนแรกอ่ะ ฉันคิดว่าฉันจะให้เธอใส่นะ
อ่า
แต่ว่าพอฉันใส่เองแล้วเนี่ย
ไม่ให้แล้วฮะ
เก็บเองดีกว่ามา
<laughs>
นี่คือหูฟัง Sony WF หนึ่งพัน X M สี่ นะครับ ชื่อรุ่นก็เรียกยากเหมือนเดิมนะสำหรับ Sony นะครับ ตัวเคสเนี่ยเล็กกว่าตัวหูฟังตัวก่อนที่เป็น Mark สามเนี่ยอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวหูฟังเนี่ยเล็กกว่ารุ่นก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ เล็กแค่นี้เอง รุ่นก่อนหน้านี้มันจะใหญ่พอสมควรนะครับ แต่ว่าหูฟังที่ผมใช้ณขณะนี้เนี่ยมีอยู่ สาม ตัวด้วยกันไม่รวม full size นะ ก็จะมีตัว Sony ตัวใหม่ตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็ AirPods สำหรับพิมพ์ใจที่ใช้อยู่ ซึ่งแบบเฮ้ยขนาดเอามาเทียบกันแล้วคือก็ไม่ได้ต่างกันมาก แต่ดูรุ่นพี่อย่างตัว Power Beats Pro เทียบขนาดดูว่าอ่าชอบตัวไหนจ้าแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเฮ้ยมันเป็น in ear แล้วมันเล็กดี ตัวนี้ข้างหน้าก็เป็นไฟแสดงสถานะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นตัว ยู เอส บี ซี ชาร์จ เมื่อกี้เรา drop test ไปแล้วใช่ป่ะ มันไม่ drop นะ
คือหล่นแล้วไม่กระเด็นอ่ะ
คือหูฟังเนี่ยมันก็จะมีแม่เหล็กติดอย่างนี้อยู่ แต่ว่าแม่เหล็กเนี่ยมันดูดแรงมาก โดยที่
เนี่ยฉันลองจับดิวิจริงอ่ะ ดึงยากหน่อยทุกคน
ดึงยากหน่อย
วิดูดบุ๊บเลยอ่ะ
เออ ดึงยากหน่อยแล้วแต่ว่ามันแข็งแรงจริง
ซึ่งมันดีถ้าเผื่อเราเปิดฝาทิ้งไว้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะที่รักแล้วมันจะไม่หลุดง่าย
อ่ะ ให้ดูอีกยี่ห้อหนึ่ง
ก็ไหนบอกว่าวันนี้เราจะไม่ยี่ห้ออื่นโซนนี้อย่างเดียว
ให้ดูอีกยี่ห้อหนึ่ง
หลุดง่าย
นี่หลุดมาแล้วเออ อ่ะ ไม่หลุดเห็นป่ะเอออันเนี้ย
โอ้ไม่หลุดจริงๆ แขนเขย่าเลย
อ่า drop test drop
อ่ะ มันเมื่อกี้มันกระเด็นไปแล้วพอพอสงสารมันพอแล้ว
อ๋อโอเค อ่าโอเค คือหูฟังคู่อื่นเนี่ยมันจะมีน้ำหนักหน่อยนึง แล้วก็แม่เหล็กจะไม่ค่อยแน่นมาก แค่แบบให้บรึบแค่นั้นนิดหน่อย แต่ว่าอันนี้เนี่ยบรึบ ตัว Memory Foam มันผลิตจาก Polyurethane ซึ่งมันมีความนุ่ม หลายๆคนคงเคยใช้ Memory Foam เนาะ คือแบบพอมันยุบลงไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีระยะเวลาในการคืนตัว ซึ่งแบบ เฮ้ย ใส่สบายมาก
ก็เพิ่งเคยมีรุ่นนี้ใช่ไหมคะ อันก่อนๆหรือว่ายี่ห้ออื่นเนี่ยมันก็จะเป็นยางเนาะ
ส่วนใหญ่มันจะเป็นยาง mostly
แล้วมันก็จะเจ็บใส่นานๆมันก็จะแบบมันแน่นอ่ะ มันก็จะเจ็บ
ใช่
มันจะเหมือนแบบเข้าไปเบียดโพรงหูแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนมันนุ่มไปตามสรีระของโพรงหูของเรา
ซึ่ง ถูกต้อง ด้านเนี้ยเป็นจุกยางใช่ป่ะ จุกยางที่อยู่ในหูฟังทั่วไป แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็น memory foam คล้ายๆกับ memory foam โทษที มันเป็นโฟม polyurethane ซึ่งแบบว่า ตัวนี้เนี่ยพอบีบปุ๊บปล่อยมือมันจะขยายเลย แต่ว่าพอเป็นโพลียูรีเทนเนี่ยมันจะแบบมีให้ตัวนิดนึงใส่สบายมาก
ค่อยๆ คล้ายๆที่อุดหูอะเวลาเรานอนเนอะมันจะค่อยๆขยายใช่มันค่อยขยายตัว
คล้ายๆกับ earplug อ่าคล้ายคล้ายกันคล้ายกันตอนแรกที่ยังไม่ได้ใส่เนี่ยคิดว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะซีลได้ดีกว่า เราใส่เข้าไปในหูเนี่ยมันจะแบบเหมือนกับอุดเสียงได้ดีกว่า
อืม
แต่ปรากฏว่าตัวนี้ใช้งานได้ดีกว่า
ก็คือซีลได้ดีกว่าแล้วก็นุ่มหูด้วย
ใช่ แล้วมันใส่ได้นานใส่ได้สบายกว่า
อืม
ดูตัวหูฟังนะจ๊ะ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ทั้งสองข้างไม่ว่าจะซ้ายจะขวาเนี่ยเป็น touchpad ซึ่งสามารถที่จะแตะได้ มันเป็นแตะนะ มันไม่ใช่ปุ่มกด แตะได้ทั้งสองข้างเลย แล้วเรื่องฟังก์ชันเนี่ยก็สามารถที่จะไปปรับแต่งในแอปพลิเคชันได้ว่าอยาก
ก็คือเปลี่ยนเพลง skip เพลงหยุดเพลงอะไร
ใช่อยากจะให้ข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยมีฟังก์ชันการใช้การใช้งานยังไง เดี๋ยวเราไปดูในแอปกัน ด้านหลังตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์ทั้งสองข้างนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเวลาเราฟังเพลงอยู่หรือว่าฟัง YouTube หรือว่าดูหนังอยู่เนี่ยปุ๊บปุ๊บถอด
ตัดเลย
มันก็จะหยุดเพลงให้ หนังก็จะ pause ให้
แม่เรียกล้างจาน
แม่
<laughs> หยุดเลยทุกอย่างจบ
อ่ะแต่ว่า มีคนถามมาว่าถ้าถอดข้างเดียวอีกข้างหนึ่งที่ใส่อยู่ทำงานอยู่หรือเปล่าทำงานอยู่
เลือกได้อืม
อ่ะ
<laughs> ไม่ได้นัด
ไม่ได้ไปไม่ได้มาด้วยกันนะเนี่ย
<laughs> ไม่ได้นัดกันนัดก่อนสิ
ถ้าฟังอยู่แล้วก็ถอดหูมาข้างหนึ่งข้างนี้ทำงานไหมทำงาน
ทำ
ข้างนี้หยุดไหมไม่หยุด
ไม่หยุด
ต้องเอามาใส่เคสถึงจะหยุดทำงาน
ถึงจะหยุด
พิมพ์เคยเห็นลำโพงรถไหมลำโพงทั่วๆไปอ่ะ
ไม่เคยเคยเห็นลำโพง
อ่ะโอเค
<laughs> ก็ลำโพงก็เคยเห็นดิ
คือ เคยเคยเอาหูฟังมาแบบจ่อๆอย่างงี้ไหมมันจะแบบเหมือนมีแม่เหล็ก ดึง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 ไม่เคยดิเธอต้องดึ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 งอย่างงี้
ไม่เคย
เธอถึงจะรู้
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า
เออแปลว่าข้างในมีแม่เหล็ก
หูฟังหรือลำโพงทุกตัวมันจะมีแม่เหล็กอยู่
อืม
คือมันจะเป็นตัวกรวยแล้วก็เป็นแม่เหล็ก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแม่เหล็กตัวนี้เนี่ยใหญ่กว่าตัวที่แล้ว ใหญ่กว่ารุ่นรุ่นก่อนหน้านี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้ตัวเบสที่ออกมาเนี่ยมีพลังเสียงที่หนักแน่นมากขึ้น
อ๋อที่เธอบอกว่าเฮ้ยเสียงมันดีมากก็เพราะว่าเสียงเบสมันชัดเจน
ใช่แต่ ใช่แต่ตัวเล็กนะ เดี๋ยวเราจะมาว่าถึงคุณภาพเสียงกันว่าเป็นยังไงบ้าง แต่เนี้ยมันตัวเล็กกว่ารุ่นที่แล้วอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าไอตัวแม่เหล็กใหญ่
ตัวแม่เหล็กใหญ่ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า ดี ซี ใครจะเรียก ดี ซี ก็ได้ ดี เอส อี อี
ค่ะ
ที่แบบสามารถที่จะถ่ายทอดเสียงให้เหมือนกับต้นฉบับ
โอ้
ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราฟังเพลงผ่านพวกสตรีมมิ่งอะไรเงี้ย
Spotify YouTube
อ่า คุณภาพเสียงมันก็จะลดลงมา
อืม
ตัว ดี ซี เนี่ยมันก็จะ upscale ให้คุณภาพเสียงเนี่ยเทียบเท่ากับตัวต้นฉบับ คือมันจะมี
ได้มาก
เอไอ คอย analyze อยู่ให้คุณภาพเสียง
ที่ตรง
ดีเท่าต้นฉบับ สมมติว่าแบตหมดมันจะมี Quick Charge ให้
ยังไงอ่ะ
ชาร์จ ห้า นาทีฟังได้ หกสิบ นาที สมมติแบตหมดเนี่ย แล้วแบบโหฉันอยากดูหนังเรื่องนี้ต่อ อ่ะชาร์จ
โนโนซูมประชุมประชุมแล้วกัน
ห้านาที อ๋อเหรอ จะเสียบเป็นตัว ยู เอส บี-C ตรงนี้ก็ได้ หรือว่า หรือว่า
อันแน่หล่ออ่ะ
Wireless Charge ก็ได้จ้า
หล่อจริง
เมีย <laughs> ไม่ได้เปิดสวิตช์ Wireless Charge แบบนี้ก็ได้นะจ๊ะ
หล่อเลย
ได้ใช้งานตัวนี้สักทีนึงคือตัวนี้เนี่ยมันมันจะเป็นตัวที่เหมือนกับไม่มีใครสนใจอ่ะพ่อแม่ไม่รัก
คือมันอยู่บนหัวเตียง
มันเออมันเป็นหูตรงหัวเตียง
แล้ว ตอนหลังๆก็ไม่ได้เอามือถือวางข้างเตียง
ใช่ ก็จะพยายามละมือถือออกจากออกจากการหลับการนอนของเราแต่ว่าอ่าแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ
แต่พอมีอันนี้แล้วก็จะฟินแล้วได้ใช้
บาทเนี่ย ถือว่าคุ้มค่า
ฟังก์ชันมาครบ
วิธีการใส่ก็แบบเข้าไปแบบนี้ แล้วก็บิดนิดหน่อย แล้วก็กดตรงตุ่มๆสีทองตรงนี้นิดนึงตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่พอดีกับตัว
อ๋อ
ear tips ตรงนี้ เนี่ยสังเกตว่ามันเป็นตัว ear tip ตรงนี้ ใส่เข้าไปบิดขึ้นนิดนึง แล้วก็กดตรงนี้เพื่อให้
firm ยิ่งขึ้น
ตัวใส่ปุ๊บ มันก็จะ auto connect ให้เลย
อ๋อ
ข้างในก็จะเออ Bluetooth connected อ่าแล้วมันก็จะบอกว่าเอ่อแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่แล้วทั้งสองข้าง
เพราะว่าเรา pair ไปแล้ว
เสร็จเราก็เข้าที่แอปพลิเคชันของ headphone ตัวนี้ได้เลย ปึ้งเข้าไปเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
อ่ามันก็จะมีอัปดงอัปเดตอะไร ซึ่งซึ่งตัวนี้เนี่ยปีกว่า ก็ยังมีอัปเดตให้ให้ให้อัปเดตอยู่ตลอดเวลา
อืม
อ่าก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเรื่องอัปเดตนะจ๊ะ แล้วก็นี่ก็จะบอกสถานะมาเลยว่าแบตเตอรี่ข้างซ้ายข้างขวาเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวเคสเนี่ยเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ
อ๋ออันนี้คืออัปเดตเลยใช่ไหมคะ
นี่คืออัปเดตแล้วเรียบร้อย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ดูตัว status นะ ตัว status เนี่ยมันก็จะมี location เขาเรียกว่าเอ่อ location recognition ก็คือเป็นการจดจำสถานที่ที่แบบหูฟังตัวนี้อยู่ไหน อยู่ที่บ้านเนี่ยเราจะเซตตัว noise cancellation ระดับไหน
อืม
แล้วก็ มีฟังก์ชันอะไรเปิดบ้างปิดบ้างเนี่ย มันก็จะรู้ว่า อ่ะ เรามาถึงบ้านแล้ว
อ๋อเหรอก็ไม่ต้องมา adjust ใหม่
แล้วก็แบบมัน ไม่ต้องเลย
อ๋อเออด
อ่า แล้วก็เนี่ยเรามีมีบ้านนี้กับบ้านพิมพ์ใช่ป่ะ
ี
พี่ก็เซตบ้านนี้ไว้
เออ
เซตบ้านพิมพ์ไว้
ก็คือเหมือนแบบสิ่งรอบข้างไม่เหมือนกันอืม
วันที่ เรามาอยู่บ้านนี้ ก็แล้วแต่หรือว่าจะเซตเหมือนกันก็ได้ก็แล้วแต่คือมันพอมันมัน
ค่ะ
detect ได้ว่าเราอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย มันก็จะปรับ adjust
ก็จะเซตฟังก์ชันอันนั้นให้เลยอ๋อ
ถูกต้องถูกต้องแล้วจ้าถามว่าเนี่ยจะเปิดหรือจะปิดไว้ก็ได้ อ่าพอเปิดไว้มันก็จะ detect เลยว่าเราอยู่ที่ไหน
แล้วก็เซตฟังก์ชันที่เราเซตไว้ให้ได้เลย
ถูกต้องถูกต้อง register location อื่น ๆ ได้ด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่แบบแค่ที่เดียวสามารถที่จะทำได้ สอง สาม สี่ ห้า ที่ได้เลย ไปยิมเนี่ยอ่าสมมติอยู่สุขุมวิทร้อยหนึ่งทับหนึ่งมันก็จะเซตให้เลยว่าเราต้องไปยิมเนี่ยอาจจะต้องการที่แบบว่า
noise cancellation มากๆหน่อย
เสียงข้างนอกเนี่ยเป็น ambient sound ที่แบบเข้ามามากหน่อยเพราะว่าเราต้องการที่จะสนทนากับคนอื่นหรือว่าจะได้ยินเสียงจากภายนอกเข้ามาได้ด้วย
อืม อ๋ออ๋อ ค่ะ
อ่าแต่ถ้าอยู่บ้านเนี่ยพี่ก็จะเซตเลยแบบ noise cancellation เต็มๆ ambient sound เนี่ยเขาก็ไปเซตได้ด้วยว่า มันจะรู้เลยนะ ambient sound เนี่ยมันจะรู้เลยนะว่าเรานั่งอยู่
อื ม
เดินอยู่
อ๋อ
วิ่งอยู่
ทำไมรู้งั้นน่ะ
transport อยู่
ทำไมจับได้รู้ขนาดนั้นน่ะ
เฮ้ยมันเก่งมากมันเก่งมาก นอกจากจะ detect ให้ auto แล้วเราก็สามารถที่จะเข้าไปปรับ
เองได้ด้วยค่ะ
เองได้ด้วยว่า custom เองเนี่ยอยากจะปรับ ambient sound เนี่ยขนาดไหน
อืม ambient sound คือ
สูงสุด ambient sound คือการที่เราอนุญาตให้เสียงภายนอกเข้ามาในหู
อืม
ตอนนี้เป็นไง
ก็ได้ยินปกติ
ตอนนี้เป็นไง
โห
<laughs> ตอนนี้เป็นไง
ตัดเสียงเลยอ่ะทุกคน
ตอนนี้เป็นไง ได้ยินทีป่ะ
ได้ยินเสียงลมเสียงแอร์
ชัดเลย อ่า มันก็จะค่อยๆ ปรับระดับไปเรื่อยๆ เราสามารถที่จะไป custom เองได้ สมมติว่าอยากจะเดินแล้วให้ ambient sound เนี่ยอาจอยู่เลเวลสักประมาณหก
ให้ได้ยินเสียงได้บ้าง
อ่าหรือว่าถ้าแบบไปวิ่งเงี้ย ก็อ่าสัก สิบสาม สิบสี่ อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้ยินชัดขึ้น หรือว่าอยากจะฟังเพลงแล้วก็อยากเสียงฟังเสียงข้างนอกไปด้วยก็ปรับสัก ยี่สิบ
โอ้ยดีมาก
ถ้าเทียบกับตัว ดับเบิลยู เอช ตัวนี้เนี่ย
อันนี้ดีกว่า
ตัวนี้ดีกว่า
อันนี้ดีกว่า
ไม่น่าเชื่อ
เออ นี่พิมพ์ดูหนังบนเครื่องแล้วใช้อันนี้นะ ไม่เอาไม่อยู่
ที่เด่นๆของตัว ดับเบิลยู เอฟ เนี่ย ตัวนี้ก็คือตัว Speak to Chat คือ Speak to Chat เนี่ยมันมันมาตั้งแต่ตัวนี้ละ มันมาตั้งแต่ ดับเบิลยูเอชตัวนี้ละ
ชอบชอบ
คือ Speak to Chat คืออะไร คือการที่เราฟังเพลงอยู่ สมมติว่าเราไปเปิด Speak to Chat on แบบนี้ปุ๊บ เวลาเราฟังเพลงอยู่แล้วเราต้องการจะสนทนากับใครสักคนหนึ่ง หรือว่ามีคนมาเรียกเราแบบ เฮ้ย
อะไร
เดี๋ยวเรียกเรียกเมีย เฮ้ย สมมติว่าผมเรียกพิมพ์ใจ หรือว่าไปสะกิดเขาเงี้ย แล้วพิมพ์ได้ยินแล้วแบบตอบกลับมา ระบบ Speak to Chat ก็จะทำงาน สมมติว่าพิมพ์ตอบกลับมาปุ๊บเพลงหรือหนังที่เรากำลังฟังอยู่อ่ะ มันจะตัดไปโดยอัตโนมัติ แล้วเปิดไมโครโฟนทำให้เสียงพีหรือว่าเสียงคู่สนทนาเนี่ยเข้าไปในตัวหูฟัง แล้วเราจะได้สนทนาได้ แล้วเราก็สามารถที่จะไปปรับตั้งได้ด้วยนะว่าอยากจะให้ sensitivity เนี่ยเท่าไหร่ หมายความว่าถ้าเกิดว่าพิมพ์ไป set low เนี่ย แล้วพิมพ์พูดเบาเกินไปเนี่ย มันก็จะไม่เปิดระบบ Speak to Chat ให้ แต่ถ้าเกิดว่าไปเปิดไปเซตเป็น high sensitivity ก็คือเวลาพิมพ์พูดแบบ ฮัลโหล ว่าไง
นิดหน่อยก็คือ
นิดหน่อยมันก็จะมาละใช่เพลงก็จะหยุดให้
หยุดเลย อืม ชอบฟังก์ชันนี้มากเลยอะเข้าใจทำมาก
มันจะไม่ดีเธออยากจะร้องเพลงตามไปด้วย
อืมก็ไปปิดได้ไง
อ่าถึงว่า ก็ไปใช่ก็ไปปิดได้ แต่เธอพอเธอชอบฟังก์ชันนี้เนี่ย แล้วเธอต้องไปเปิดปิดบ่อยๆเนี่ยมันก็จะแบบ
ก็ต้องเข้าฟังก์ชันอีกแล้วก็จะรู้สึกว่าเออต้องเข้าไปลึกๆอีกเออ
ก็จะดูเออมันไม่ค่อยสะดวกใช่ผมว่าสนทนาเสร็จแล้วตัว Speak to Chat เนี่ยก็จะกลับมาอ่าให้ได้ยินเพลงหรือว่าหนังที่ดูต่ออีกครั้ง เราสามารถที่จะเซตได้ว่าจะอีก ห้า วินาที
อ๋อห้าวิสิบห้าวิสามสิบวิอะไรอย่างงี้
ก็ continue เอ่อเพลงต่อได้ สิบห้า วิ สามสิบ วิ ก็สามารถที่จะเซตได้เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าแบบไม่อยากรอถึง ห้า วิก็ไป tap ตึ๊ดๆเพลงก็จะเล่นต่อ
มันก็มา
หนังก็จะเล่นต่อ
ก็เรียกเพลงมา
ตรงนี้ก็สามารถที่จะเซต equalizer ได้ ที่ชอบที่สุดที่แบบลองเล่นมาแล้วก็คือ off กับ bright มันก็ bright มันก็จะสว่างสว่างหน่อย เสียงมันก็จะแบบ เออ ดูมีชีวิตชีวาหน่อยนึงแต่ว่าถ้าใครชอบเบสก็ไป
อ๋อ
excited ก็ได้ ไปเซตได้ equalizer อยากจะเพิ่มอยากจะลดอะไรอย่างเงี้ยได้หมด โดยส่วนใหญ่แล้วแอปพลิเคชันของหูฟังเนี่ย ก็จะไม่ได้สามารถที่จะเซตเยอะได้ขนาดนี้ ฟังก์ชันต่างๆ ว่า speak to chat หรือว่าจะเป็นตัว เอ่อ noise cancelling อันเนี้ยตัว Sony เนี่ยละเอียดกว่า มันจะมีการวิเคราะห์หูของเราด้วยว่าเป็นยังไงนะฮะก็สามารถที่จะใส่หูฟังแล้วก็มันก็จะถ่ายรูปหูของเราให้มันปรับให้มัน
อืม
ฟังเสียงเพลงของ สามร้อยหกสิบ Reality Audio ชัดเจนยิ่งขึ้น แต่ถ้าใครไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องไปเซตค่าฟังก์ชันนี้ หูฟังคู่นี้ก็สามารถที่จะฟังตัว High Res Audio ได้ด้วย ผ่านไปสักประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วตอนนี้รู้สึกไงบ้าง
ซึ่ง
ใส่สบายไหมใส่สบายนะ
รู้สึกสบายมากเบา
พร้อมถอดถอดแล้วกัน
แล้วก็ ไม่แน่นหู
เออ เหม็น เหม็น นอกจากที่จะเซตตัว Google Assistant กับ Amazon Alexa ได้แล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะไปเซตหูแต่ละข้าง ว่าอยากจะให้การ tap ของหูแต่ละข้างเนี่ยเป็นฟังก์ชันอะไรนี่ก็จะเป็น
อื มอืม
อ่ะก็จะแยกเลยว่าเป็นตัว left กับ right ใช่ป่ะ อยากจะให้ข้างซ้ายกับข้างขวาเหมือนกันหรือต่างกันก็ได้
อืม
อืม
ฉันก้มลงไปใต้โต๊ะ
แล้วก้มไปทำไม
แต่เธอก็จะไม่เธอเธออัดไอ้นี่อยู่ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่มันจะขึ้นข้างๆเล็กๆเอง
เอ้าเหรอ <laughs> ฉันก็หาวเหอะอะไรเต็มไปหมดเลย
ฟังก์ชันมันเยอะก็จริง แต่เราต้องเลือกว่าอยากจะให้ตัวหูฟังแต่ละข้างเนี่ย เป็นฟังก์ชันของอะไร
ถ้าเรารู้ว่าเรา set volume ไว้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องเซต
แต่แต่ความดีงามของมันคือ ambient sound ปกติแล้วพี่ก็จะเซตตัวเอ่อเล่นเพลง ข้ามเพลง ย้อนกลับไปอยู่ข้างขวา แล้วก็เซตตัว volume อยู่ข้างซ้าย จะเป็นการเพิ่มเสียงแล้วก็ลดเสียงใช่ป่ะ แต่ว่าฟังก์ชันที่เด็ดของมันตัวหนึ่งก็คือ ambient sound เมื่อกี้จำ speak to chat ได้ป่ะ
ค่ะ
speak to chat ก็คือเวลาเราพูด ใช่ป่ะ แล้วเพลงมันจะหยุด แต่มันจะไม่ดีสำหรับการที่เราจะร้องเพลงตาม
ใช่ อ๋อ อันนี้มันจะทำให้ไม่
อันนี้เนี่ยพอเวลาเราแท็บค้าง เพลงมันจะหยุด
อ่า อ๋อก็คือเราไม่ต้องเข้า speak to chat แต่ว่าเราแค่แบบอ่ะได้ยินเสียงคนพูดแล้วก็แตะมัน
แล้วเราไปพูดกับคนอื่นได้ ใช่ มาเซตอันนี้ก็ได้ ใช่ถูกต้อง
อ๋อ แล้วเราก็สามารถร้องเพลงเวลาเราใส่ได้
อ่า แต่ว่ามันมีแค่สองข้าง มันก็ใช้ได้แค่ สอง ฟังก์ชันเท่านั้น คือเห็นว่าตัว control เพลงอะ ambient sound หรือการ control volume อะมันสำคัญทั้ง สาม ตัวเลย แต่ว่ามันต้องเลือก สอง ตัวที่จะทำงานกับฟังก์ชันตัว tap ตรงนี้
เออ
คือมันดีเกินไปอะขอปุ่มเพิ่มลดเสียงหน่อยได้ไหม คือถ้ามีปุ่มเพิ่ม
<laughs> คือมันดีทุกฟังก์ชันเลยเออ
ใช่คือคือตัวเองอ่ะพี่เป็นคนชอบปรับเสียงตลอดเวลา
จริงๆเนาะ
คือแบบบางเพลงมันก็แบบเฮ้ยอยากมันก็จะแบบเปิดเพิ่มเสียง บางเพลงที่แบบอยากจะฟังชิลๆสบายๆเราก็จะแบบอ่าให้เสียง
อืม นั้น volume ก็มีความสำคัญ
ถูก ambient ก็สำคัญ
skip ก็สำคัญหยุดก็สำคัญ
ใช่
ambient ก็สำคัญ
ใช่ช่วยเพิ่มปุ่ม volume มาหน่อย
continue pacing
<laughs> ถ้ามีเพิ่มปุ่ม volume นะโหฟินมาก หูฟังคู่นี้จะฟินมาก
เนาะ
หลายคนจะสงสัยว่าเฮ้ยมันเป็นโฟมที่มันเป็นโพลียูรีเทนเนี่ย มันจะแบบหลุดง่ายไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ คอจะหักแล้วมันก็ไม่หลุดอ่ะ
ไม่หลุด
เออ โอ้ปวดหัว
คุ้มค่า
คุ้มค่ามาก
กับราคาเท่าไหร่นะคะ
กับ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สุดท้ายก็เป็น Auto Power Off ถ้าเราถอดหูฟังแล้วก็ไม่ได้ใส่ในเคสมันก็จะ off ให้เอง แล้วก็สามารถที่ไป reset โหที่รักเมื่อกี้สะบัดหัวแล้วมึน
มึน แก่แล้ว อย่าดม
เออแก่แล้ว
อย่าดม อย่าดม
อย่าดมอย่าดม ตัวนี้ครบเครื่องของการฟังเพลง
สำหรับคนรักเสียงเพลงนะ
นี่คือเก็บยาดมให้เห็นจะๆเลย
รู้ใจมาก
<laughs> นี่คือหูฟังที่ผมคิดว่าครบเครื่องที่สุดในตลาดตอนนี้แล้วอ่ะ เออ
รู้สึกประทับใจมาก
รู้สึกประทับใจมาก
ปกติก็ไม่ได้เชียร์ แต่วันนี้เชียร์อันนี้มาก เพราะว่ามันดีจริงๆ
คือ
คือบางรุ่นบางทีมันใส่แบบเออเรารู้สึกว่าเสียงมันดี แต่ว่ามันเจ็บ เราก็จะแบบอ่ะมาพูดถึงเราก็ไม่ได้เชียร์อะไรมากมาย เชียร์เชียร์ทุกคน
คือคือจะบอกว่า Sony เนี่ยออกมาเนี่ย แล้วมันก็พัฒนาทุกรุ่น คือตั้งแต่ W F ตัว Mark สาม ตัวก่อนแล้วก็ดีนะ
ดี
แล้วพอมาได้ตัวนี้ตัว Mark สี่ ที่เป็นดับเบิลยู
ก็ดี
เอช ก็ดี แล้วก็มานี่ก็ก็ดี
ตกลงจะขายตัวไหน
คือดีขึ้นเรื่อยๆ คือถนัดอยากได้ตัวไหนซื้อตัวนั้นเลย แล้วจะบอกว่าถ้าใครมายเรื่องไซส์หน่อยก็มาตัวนี้ แล้วก็คุณภาพเสียงเป็นยังไงตั้งแต่ฟัง
พอแล้ว
in-ear มาชอบตัวนี้มากที่สุด คุณภาพเสียงที่หลังจากที่ฟังมาแล้วเนี่ย ไม่ได้แบบเบสหนัก ถึงแม้ว่าตัว magnet ที่อยู่ในหูฟังมันจะเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ตามเนี่ย ถือว่าคุณภาพเสียงเป็นคุณภาพคุณภาพเสียงที่พรีเมียม เรื่องเสียงเนี่ยอธิบายให้คนฟังอ่ะมันยาก
จริง
แต่แต่การที่หูฟังคู่นี้เนี่ยใส่สบาย
อันนี้เราบอกได้
แล้ว แล้ว
ดีไซน์ น้ำหนัก ความความแบตทน
ใช่ ใช่ ไม่ได้หนักไปทางไหนทางหนึ่ง ถือว่าเป็นหูฟังไม่กี่คู่หนึ่งในไม่กี่คู่ที่แบบผมฟังได้นานมาก อยากจะให้แบบไปลองฟังดูว่าเป็นยังไง
ก็คือรุ่นนี้รู้สึกว่า
อืม
perfect ออกมาได้ครบทุกฟังก์ชัน
ใช่ ถูกต้องแล้วครับ จากเดิมที่มีไมค์อยู่ สอง ตัวในรุ่น Mark สาม ตัวนี้มีไมค์อยู่ สี่ ตัว คุยโทรศัพท์เนี่ยมันจะมี detect ของการรับเสียงจากกระดูกบริเวณปากได้ด้วย ทำให้เสียงเนี่ยคมชัดมากยิ่งขึ้น
หมายความว่าเวลาเรามีสายเข้า คนอีกฝั่งหนึ่งก็จะรับเสียงเราได้ดี สรุปครบรุ่นนี้คือจบที่แบบเบาแบตนาน แล้วก็นิ่มหู แล้วก็เสียงเพลงดี อันนี้สำคัญมาก พกได้ขึ้นรถไฟฟ้าอะไรอย่างนี้เนาะใส่กระเป๋าไม่ต้อง carry อะไรไปเยอะใช่
ใช่ ใช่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  แต่ถ้าใครอยากได้เสียงคุณภาพดีก็ตัวนี้ก็ยังดีอยู่นะ
แล้วตอนหลังฉันมีความรู้สึกว่าพวกหูฟังที่ noise cancellation เป็นที่ต้องการมาก เพราะว่าเวลาเราไปนั่งร้านกาแฟคนมันจะเยอะ
ใช่
บางทีบางโต๊ะก็จะคุยเสียงดังอะไรเงี้ย เราต้องการแบบอยากจะนั่งแบบชิลของเราดู
ใช่
iPad เล่นกงเล่นเกมอะไรเงี้ยอยากจะแบบฟินของเราอ่ะ
เออ ใช่
อันนี้เลยครบจบเลยทุกคน
ตอนแรก ตอนแรกเมียบอกว่าจะพกอันนี้ไปร้านกาแฟด้วย แล้วก็มีอ่ะมีไอ
เพราะว่า iPad
iPad สองเครื่อง มีหูฟังอีกสองตัว คือแบบ โอ้โห มันจะหนักมาก
เพราะว่าอันนี้มันเอาไม่อยู่ มันก็ฟังเพลงเพราะจริงอะแต่ว่ามันก็เอาไม่อยู่อ้าขอบคุณนะคะอันนี้เลือกเลือกสีให้เมียใช่ไหมเนี่ย
เออ ไม่ใช่ว่าตัวนี้ไม่ดีนะ เอามันมีสีดำกับสีเบจนะ
อันนี้สวย
อ่า นี่สวย นี่สวย
สวยสวยทุกคน
สุดท้ายละ
ท้ายแล้ว
สุดท้ายละ
หลายสุดท้าย
สุดท้ายเออสุดท้ายละ ดับเบิลยู เอฟ หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็ม โฟร์ เป็นหูฟัง in-ear รุ่นใหม่จาก Sony ซึ่งฟังก์ชันครบครันนะฮะ ถือว่าสุดยอดจริงๆเป็นหูฟังที่ตัดเสียงรบกวนที่ดีที่สุดณตอนนี้
ปลื้มอันนี้เราปลื้ม ฉันชอบโซนี่ตรงที่เขามีฟังก์ชันในการปรับ adjust ตามเจ้าของหูฟัง
ใช่
ก็คือแบบอันนี้ของฉัน ฉันชอบแบบนี้ แล้วฉันก็จะมีฟังก์ชันของฉันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง คือปรับได้ คือมีฟังก์ชันให้เยอะมากกว่าของยี่ห้ออื่น
อ่า ใช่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 
มันแบบ จริงๆแล้วชีวิตจริงก็ไม่ได้ไปปรับหรอกทุกคน แต่ว่ามันรู้สึกแบบไฮโซไง
ใช่ <laughs> ชีวิตจริงก็ไม่ ชีวิตจริงอ่ะมันจะปรับครั้งเดียว
รู้สึกว่ามันมีอะไรให้เราเยอะๆเนี่ยรู้สึกไฮโซ
เออเออเออใช่ใช่ใช่พูดถึงตัว High Res นิดนึง คือ High Res เนี่ยมันจะบีบอัดไฟล์ข้อมูล
ค่ะ
แล้วก็ส่งผ่านบลูทูธมาจากโทรศัพท์เรามาสู่หูฟังเนี่ย
อ่า
มันก็จะทำให้ไฟล์เนี่ยคงคุณภาพเดิม แล้วก็เสียงเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้น ใครอยากได้หูฟัง in-ear คู่ใหม่เนี่ยเนี่ยอุ๊ยโหเกือบตก
ณตอนนี้นะอันนี้คือต้องได้ต้องมี
<laughs> ตัวใหม่
คือเพียสันเป็นคนฟังเพลงแบบหูแบบ เอ่อ ยังไงอะก็คือเชื่อเชื่อใจได้
ไม่ เอาเชื่อใจคือเป็นคนเป็นคนฟังมา
แล้วก็เป็นคนเหมือนแบบ sensitive
มาหลายแบรนด์หลายยี่ห้อหลายแบบอ่ะ
มากๆ แล้วเป็นคนแบบ
ก็
อยู่บ้านเนี่ยนางทำอะไรเนี่ยก็จะใส่หูตลอดเวลา
น่าจะมีประสบการณ์
เขาเรียกว่ามีประสบการณ์ในการฟังแต่ละเสียงของแต่ละยี่ห้อได้เยอะแล้วก็เป็นคนเหมือน
เอ่อมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเป็นยังไง
sensitive ก็คือแบบโอ๊ยปวดง่ะปวดหูง่าย เจ็บหูยี่ห้อไหน
ไปตามวัยเนอะเออเมื่อก่อนขอเบสหนักๆ แบบโอ้วัยรุ่น แต่ตอนนี้ขอเสียงพรีเมียม แบบอยากได้เสียงเครื่องดนตรีครบๆ อะไรอย่างเงี้ยเอ่อฟังได้ยาว
ค่ะ แต่ของโซนี่เสียงเขาก็จะมาเหมือนแบบไฮโซอยู่แล้วนะ ไม่ได้หนักหน่วงมากอะไร
ๆอ่ะ เลิกขายเลิกขาย
ฟังสบายๆพ่อขายเยอะ
อ่ะไปหา ไปหาซื้อกันได้ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อันนี้เราเปิม
บาท
Crew Journey เปิมจบ
อ่ะ คือถ้าใครชอบนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะ
เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืม
รักจริงกระดิ่งลอยจ้า
บ๊ายบาย
บาย
I'm just having a good day, having a
ใช่ ตัวจุหูฟังเนี่ยเขาเป็นโพลียูเทหรือตัวจุหูฟังเนี่ยเขาจะเป็นโพลียูหรือตัวจุหูฟังเขาเป็นโพลียู
อื ม
Good day, having a real good morning. A real good morning. A real good morning. Hey, yeah.